กองการกีฬาสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครนะครับเตรียมจัดงานมหกรรมนครกีฬาสปอร์ตเมโทรโพลิสเพื่อประชาสัมพันธ์ในการขับเคลื่อนนโยบายด้านกีฬาที่ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับให้ความสำคัญและส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนนั้นนะครับหันมาออกกำลังกายในพื้นที่ใกล้บ้านเพื่อเป็นการสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับทุกๆคนครับ สำหรับการจัดงานมหานครกีฬาสปอร์ตเมโทรโพลิสครั้งนี้นะครับจะจัดขึ้นในวันที่ 18 และ 19 กันยายนนี้นะครับโดยจัดขึ้นณลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ภายในงานก็จะมีนิทรรศการที่น่าสนใจต่างๆมากมายอย่างเช่นนิทรรศการการจัดการแข่งขันกีฬาชุมชนการนำเสนอศูนย์กีฬาเพื่อคนกรุงการยกระดับลานกีฬาซึ่งเป็นอีกหนึ่งในนโยบายเส้นเลือดฝอยเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงสถานที่ออกกำลังกายใกล้บ้าน และร่วมกิจกรรมเกมกีฬามหาสนุกอื่นอีกมากมายนะครับ นอกจากนี้ไฮไลท์ในงาน ก็ยังมีพิธีมอบรางวัลลานกีฬาดีเด่นระดับกรุงเทพมหานคร ให้กับลานกีฬาที่ชนะการประกวดทั้ง 3 ประเภทโดยแบ่งออกเป็น ลานกีฬาโรงเรียนลานกีฬาชุมชนและลานกีฬาสาธารณะ รวมไปถึงรางวัลยอดนักพัฒนาลานกีฬาและอาสาสมัครลานกีฬาดีเด่น มาร่วมแสดงความยินดีและให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ พลาดไม่ได้สำหรับงานมหานครกีฬาสปอร์ตเมโทรโพลิสงานดีๆส่งท้ายปี ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับงานนี้จะจัดขึ้นในวันที่ 18 19 กันยายนนี้นะครับณลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานครครับ